สวัสดีครับร้าน M-Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวส่งงานลูกค้านะครับเป็นของ คุณป้าหลันนะครับซึ่งจะเอาไปใช้ ที่สำนักสงฆ์นะครับเป็นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงเลยนะครับไปที่อำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงรายนะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่จะเอาไปใช้ในสำนักสงฆ์นะครับที่จะใช้ตู้เย็นนะครับตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเป็นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงเลยนะครับทางวัดมีแผ่นโซลาร์เซลล์อยู่แล้วมีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับมีเป็นแผ่น200กว่าวัตต์นะครับก็ต่อกันตามภาพเลยครับอนุกรมกันชุดละ3แผ่นนะครับแล้วมาขนานกัน3ชุดในส่วนของแบตเตอรี่นั้นทางวัดมีอยู่แล้วนะครับเป็นลูกละ100กว่าแอมป์นะครับก็คือต่ออนุกรมกันชุดละ4นะครับขนานกัน2ชุดนะครับทางร้านจัดสายต่อพ่วงนะครับสายแผงสายทุกอย่างเลยนะครับมีสายวายขนานแผ่นสายกาวเหล็กแท่งกาวนะครับสายแบตเตอรี่สายอนุกรมแบตเรียกได้ว่าจัดให้ครบทุกอย่างเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเลยนะครับจัดให้ครบเลยต่อตามผังให้ถูกเท่านั้นเองนะครับต่อตามผังตามที่ร้านให้ไปเท่านั้นเองนะครับในส่วนของแผ่นอนุกรมกันชุดละ3ในส่วนของแบตเตอรี่อนุกรมกันชุดละ4และนำขนานกัน2ชุดนะครับ การต่อนะครับสายที่อยู่ด้านขวาของชุด control มาเข้ากับอินเวอร์เตอร์นะครับแดงต่อบวกดำต่อลบสาย AC ต่อด้านบนได้เลยนะครับชุดนี้มี ATS มาให้ด้วยนะครับผมทำ ATS มาให้ด้วยเผื่อในกรณีที่ทางวัดหรือว่าลูกค้ามีเครื่องสำรองไฟอยู่ก็เอาเครื่องสำรองไฟมาเข้าด้านขวาของ ATS ได้เลยนะครับ การต่อระบบการใช้งานนะครับแนะนำไปแล้วนะครับต่อตามผังนะครับมีคู่มือสงสัยการต่อโทรสอบถามหรือว่าส่งภาพให้ดูในไลน์ได้นะครับเพื่อความถูกต้องในการต่อใช้งานนะครับมีสติกเกอร์บอกทุกจุดนะครับต่อทุกอย่างครบถ้วนแล้วเปิดอันดับ1นะครับแล้วก็เปิดอันดับ2นะครับตรงนี้เป็นจุดจ่อ AC output นะครับต่อจากตรงนี้ไปใช้นะครับทางร้านมีระบบป้องกันให้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันการดูดการช็อตนะครับทีนี้มาดูในส่วนของ charger นะครับไปพร้อมกับ MPPT ที่เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับน้ำหนักอยู่ 20 กว่ากิโลกรัมด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ทนแล้วก็ขายดีของทางร้านมี 3,000 วัตต์ 6,000 วัตต์ แล้วก็ 7,000 วัตต์นะครับเน้นงานหนักเลยนะครับแอร์1ตัวไม่เกิน 12,000 BTU ใช้รุ่น 3,000 วัตต์ได้แต่ถ้าเกินนี้จะใช้ 2 ตัวนะครับก็คือเป็นรุ่น 6,000 วัตต์หรือไม่ก็ 7,000 วัตต์เลย 2 ตัว 3 ตัวนะครับใช้ในบ้านทั่วไปก็ได้นะครับ ไปพร้อมกับ charger MPPT 60 แอมป์ตัวนี้ boost กระแสชาร์จได้ดีมากนะครับจะบอกในส่วนของโวลต์นะครับโวลต์ของแบตเตอรี่แล้วก็โวลต์แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับถ้าต่อถูกโวลต์จะต้องไม่เกิน 120 นะครับผม test กับหม้อหุงข้าวขนาด 400 วัตต์ให้ดูนะครับจะเห็นได้ว่า ในเรื่องของการ boost เนี่ยจะเริ่ม boost เข้ามาแทนละก็คือดึงไฟจากแผงโดยตรงเข้ามาแทนเลยนะครับ boost กระแสเห็นไหมครับกระแสขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติเด่นของทางร้านที่ได้วางระบบไปให้ลูกค้านะครับกลางวันก็ใช้ ไฟจากแผ่นโดยตรงเข้ามาช่วยเลยนะครับหม้อหุงข้าว1ลูกกินโหลดอยู่ที่ 5% เท่านั้นเองนะครับกินโหลดอยู่ที่ 5% เท่านั้นเองประสิทธิภาพเครื่องใช้แค่ 5% เท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าการใช้งานในบ้านเรือนทั่วไปเนี่ยสบายมากนะครับเพราะว่าทางร้านได้ออกแบบระบบให้รองรับกับการใช้งานของแต่ละท่านแล้วนะครับ ยินดีบริการทุกท่านครับร้าน M-Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลก 0816806051 ครับ 0816806051 ท่านใดที่ต้องการระบบประหยัดไฟในบ้าน on grid off grid ระบบปั๊มน้ำนะครับทางร้านมีจำหน่ายนะครับตามความใช้งานตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามกันก่อนได้ว่าค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะครับในแต่ละรุ่นแต่ละชุดเพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านนั้นใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนก็จะต่างกันด้วยนะครับต้องคำนวณจากเครื่องใช้ไฟฟ้าครับว่าจะใช้แผ่นเท่าไหร่กี่แผ่นแบตเท่าไหร่กี่แอมป์อย่างนั้นนะครับยินดีบริการทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ